Nasa ค้นพบ UFO จริงเหรอ อ้าวคือเรื่องมีอยู่ว่า Nasa เนี่ยได้สร้างความฮือฮาแล้วก็จัดตั้งทีมนักวิทยาศาสตร์ขึ้นมาศึกษา UFO อย่างจริงจังเป็นครั้งแรก ทุ่มงบไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์นะคะ หรือก็ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านบาทประมาณนี้มั้ง หลังจากคณะกรรมาธิการด้านข่าวกรองของสหรัฐเนี่ยมีการไต่สวนเรื่อง UFO ต่อสาธารณะ เพนตากอนเนี่ยก็เผยคลิปล่าสุดที่นักบินของกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยเห็นวัตถุลึกลับบินด้วยความเร็วเร็วจีเลยสำหรับเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตระหนกอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ UFO เนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่เพนตากอนเนี่ยได้ตอกย้ำให้เห็นว่ามีวัตถุปริศนาบินฉวัดเฉวียนอย่างรวดเร็วมากอยู่จริงๆบนท้องฟ้าเออและที่น่าสนใจก็คือคุณพีททองเจือเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเนี่ยก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวพวกนี้มานานหลายสิบปีแล้วเหมือนกันแล้วก็เคยเจอ UFO จริงๆมาแล้วด้วยแล้วก็ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือทางตุรกีเนี่ยเขาได้ออกมายืนยันว่าคลิปที่เขาเผยแพร่ออกมาเนี่ยเป็นคลิปที่เป็นของจริงก็คือเป็นคลิปแบบ Official เลยแล้วก็จะเป็นคลิปที่เราจะได้ดูกันต่อจากนี้ด้วย
อันนี้เดี๋ยวดูนะครับเราดูซูมเข้าไปเนี่ยเห็นคนขับเลย
เฮ้ย
นี่เอาดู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 เห็นคนขับเลย
เห็นคนขับเลยเหรอ
เห็นเห็นเป็นเงาอ่ะเป็นเงาคนขับเป็นเงา
บ้าพี่พีทจริง
มีเรารายการเรา
นั่นไง
มีมีภาพซูมไหมครับเป็น freeze ก็ได้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซูมสุดแล้วมั้งมี
มันมีมันมีภาพที่
มีซูมกว่านี้เหรอครับ
ใช่มีซูมกว่านี้
มีมีฮะมีฮะ สองคนเลยครับนั่นไง
เรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ยจริงๆก็เคยมีเรื่องเล่ามาเยอะมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่เคยมาโลกแล้วไหนจะเหตุการณ์ประหลาดต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกอีกหรือประติมากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเช่นสเตทโฮสเตทโฮอะไรสโตนเฮด <laughs> กูจะกูจะผวนทำไมงงเออสโตนเฮดก็ตั้งอยู่บริเวณตอนใต้ของเกาะอังกฤษนะจ๊ะนักวิทยาศาสตร์ก็ได้คำนวณอายุของหินเนี่ยอยู่ที่ประมาณกว่า ห้าพัน ปีเลยสิ่งที่น่าสงสัยก็คือบริเวณที่ราบดังกล่าวเนี่ยไม่มีก้อนหินขนาดมหึมานี้อยู่เลยคนในยุคนั้นเนี่ยเขาเอาอะไรมายกแท่งหินที่มีน้ำหนักกว่า สามสิบ ตันแถมยังต้องลากมาจากสถานที่อื่นอันห่างไกลอีกดูแล้วในสมัยนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีเครื่องทุ่นแรงอย่างที่เราใช้กันในปัจจุบันนะยังไม่รวมถึงเรื่องที่ต้องนำหินเนี่ยมาขัดตกแต่งให้มีเป็นรูปความเหลี่ยมความมนมีสลักแล้วก็เดือยที่จะสามารถทำให้หินเนี่ยพาดกันได้อย่างพอดีมีความมั่นคงกล่าวว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลกด้วยนะเออโดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการสร้างแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่าสโตนเฮจเนี่ยเขาสร้างมาได้ยังไงแล้วก็สร้างมาเพื่ออะไรกันแน่ทุกอย่างเป็นแค่ทฤษฎีแล้วก็การสันนิษฐานนะคะไหนจะเรื่องราวของ Area ห้าสิบเอ็ด อีกเมื่อก่อนทางสหรัฐเนี่ยไม่เคยออกมายอมรับเลยว่ามีอยู่จริงนะคะเพิ่งออกมายอมรับเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองและอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือทฤษฎีของ Fermi Paradox นะคะเป็นคนที่ตั้งคำถามขึ้นมาว่า
มีสิ่งมีชีวิตเหมือนเราอยู่ข้างนอกนั่นอีกไหมพวกเขาไปไหนกันหมดทำไมไม่ติดตามพวกเราสักทีวะ
อะไรประมาณนี้นะคะ เออ การอ้างอิงงานวิจัยล่าสุดของ พี เอ็น เอ เอส เนี่ย ดาวที่มีลักษณะคล้ายกับโลกเนี่ย ก็จะมีสิ่งมีชีวิตทรงปัญญา จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านล้านดวงเลย พบว่ามีสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาในจักรวาลเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านล้านอารยธรรม นี่ เฉพาะในกาแล็กซี่เดียวกับเราเนี่ย มีดาวลักษณะคล้ายกับโลกอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดวง และมีอารยธรรมของสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาอีกประมาณ หนึ่งแสน อารยธรรม อารยธรรมของจักรวาลเนี่ยมันก็มีการแบ่งชนชั้นเหมือนกับเราเหมือนกันนะ เออ สำหรับการแบ่งความเจริญทางอารยธรรมเนี่ยจะแบ่งได้ประมาณ สาม แบบก็คือแบบที่หนึ่งหรือว่า type ที่หนึ่งเนี่ยค่ะจะเป็นอารยธรรมที่ใช้พลังงานบนดาวของตัวเองเหมือนกับการที่โลกเราเนี่ยใช้พลังงานพวกพลังงานธรรมชาติจากแร่ธาตุได้บนดาวตัวเองนะแต่มนุษย์เนี่ยเรายังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้ใช้ type ที่หนึ่งแบบเต็มๆนะ จริงๆใช้ได้แค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ แต่ว่าก็ใกล้แล้วแหละอีกไม่กี่ร้อยปีเท่านั้นสู้ๆนะจ๊ะชาวโลกเออ ส่วน type ที่สองนะคะ อันนี้แบบโอ้โหเรียกว่าเจ๋งกว่าเราอีกนิดนึงเออก็ไม่นิดอะก็ก็มากอยู่เออสามารถดึงพลังงานจาก host star มาใช้ได้ หรือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากพวกดาวฤกษ์หรือก็คือจากดวงอาทิตย์นั่นแหละพูดง่ายๆ มาใช้เป็นพลังงาน type ที่สามเนี่ยนะเรียกว่าเป็น type ที่เจ๋งที่สุดแล้ว พวกนี้เนี่ยจะอยู่กันเป็นอาณานิคม เรียกว่าครองกาแล็กซี่นั้นๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถดึงพลังงานทั้งกาแล็กซี่เนี่ยมาใช้ได้ทั้งหมดเลย แถมยังมี skill โกงเป็นการเดินทางข้ามดาวเคราะห์ต่างๆ ได้แบบไม่มีปัญหาอีกด้วย ระดับความสามารถทิ้งห่างจาก type แรกกับ type ที่สองไปมากโขอยู่เหมือนกันนะ เออมากแบบที่สามัญชนแบบ type หนึ่งอย่างเราเนี่ยเทียบไม่ติดเลยจ้ะแน่นอนนะคะว่า Fermi Paradox เนี่ยเป็นทฤษฎีที่ไม่มีคำตอบอย่างชัดเจน แต่ว่าที่เขาบอกมาชัดเจนออกมาแน่ๆเนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มว่า
เอเลี่ยนมันหายไปไหนกันหมด
กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าอารยธรรม type สอง กับ type สามเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะคะ ง่ายๆก็คือเอเลี่ยนไม่มีจริงนั่นแหละ ไม่มีพวกที่มีอารยธรรมสูงกว่าเราฟังดูเหมือนหลงแบบหลงตัวเองนิดนึงอะนึกออกปะเอออารมณ์แบบโลกเป็นคือแบบที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังสามารถแบ่งย่อยไปได้อีกสามข้อด้วยนะว่านั่นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเป็นพวกหายากอะไรประมาณหนึ่งนะคะ ส่วนข้อสองเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเราเป็นพวกแรกที่ผ่าน The Great Filter มาได้นะคะ The Great Filter เนี่ยก็คือเป็นแนวคิดที่มีความเชื่อว่ามีฟิลเตอร์ขนาดใหญ่ที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถผ่านข้ามไปได้ เป็นการทำลายครั้งยิ่งใหญ่ถ้าเทียบกับโลกเนี่ยเปรียบเสมือนยุคไดโนเสาร์ที่โดนกวาดล้างครั้งใหญ่โดยอุกกาบาตนะคะ และสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นข้อสุดท้ายและที่เราอาจจะคิดไปทางลบสักนิดนึงก็คือเราเป็นพวกที่ห่วยแตกที่สุดนั่นเอง <laughs> เออก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ผ่าน The Great Filter มาเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ เราก็เลยถูกทิ้งไว้ข้างหลังส่วนกลุ่มที่สองนะคะก็คือจะตรงข้ามกับกลุ่มแรกเลยก็คือบอกว่าอารยธรรม Type สอง กับ Type สามเนี่ยมีอยู่จริง สามารถแตกย่อยได้อีกถึงประมาณ สิบ บทความเลยที่บอกว่าทำไมเขาถึงไม่มาเยือนหาเยือนอะไรล่ะเยือนเออทำไมเขาถึงไม่มาเยือนหาพวกเราสักทีนะคะ ข้อแรกก็คือพวกเขาเนี่ยเคยมาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยยังโง่อยู่นึกออกปะยังไม่ฉลาดพอที่จะรับรู้ว่าเขาเป็นใครแล้วเขามาทำไมแล้วเขาเป็นอะไรอะไรอย่างงี้เออส่วนข้อสองเนี่ยก็คือเป็นกาแล็กซี่เราเนี่ยเป็นอาณานิคมของพวกเขาไปแล้ว แต่เราเนี่ยอยู่แนวแบบชายขอบเป็นพวกแบบบ้านนอกนึกออกปะเขาก็เลยไม่อยากที่จะมาหาเรานะคะโอ้โหอันนี้เรียกว่าอนาถเหมือนกันนะเออแล้วก็ข้อสามเนี่ยนะคะการล่าอาณานิคมในหมู่ดาวนั้นเชยมากและเป็นพฤติกรรมที่แบบล้าหลังอะไรอย่างเงี้ยอารยชนชั้นสูงหรืออารยชนที่เจริญแล้วเขาไม่ทำกันหรอกนี่เป็นไงล่ะส่วนข้อที่สี่นะคะมีอารยธรรมผู้ล่าที่น่ากลัวน่ากลัวอยู่ข้างนอกอารยธรรมดีๆแบบเราเนี่ยเขาก็เลยต้องปกปิดเอาไว้ข้อที่ห้านะคะมีอารยธรรมแบบสุดยอดนักล่าอยู่แล้วก็สูงส่งมากๆคอยทำลายอารยธรรมอื่นๆที่มีแนวโน้มว่าจะฉลาดทับเทียนกับตัวเองนะคะซึ่งที่เรายังไม่ถูกทำลายเพราะว่าเรายังโง่อยู่นั่นเองถือว่าเป็นข้อโชคดีเหมือนกันนะ ข้อที่หกนะคะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็สัญญาณเนี่ยส่งมาแล้วแต่ว่าเทคโนโลยีเราเนี่ยมันไม่ดีพอที่จะแบบว่าที่จะรับสารจากเขาได้นะคะ ขอโทษที่เกิดมาอ่อนแอเด้อ ข้อที่ เจ็ด นะคะก็คือเราได้รับการติดต่อมาแล้ว แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยได้ปกปิดหรือว่าซ่อนเอาไว้นั่นเอง หรือที่เราเคยได้ยินมาบ่อยๆ พวกแบบ Area ห้าสิบเอ็ด อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนข้อ แปด นะคะเขาบอกว่าพวกอารยธรรมที่สูงกว่าเนี่ยรับรู้ถึงการมีอยู่ของเรา แล้วก็คอยเฝ้าดูเราอยู่ห่างๆ และเขาก็เรียกว่า Zoo Hypothesis นะคะ หรือก็คือสมมติฐานสวนสัตว์นั่นเอง ข้อ เก้า นะคะ มีอารยธรรมที่สูงกว่ารอบตัว แต่สติปัญญาเรามันย่ำแย่เกินกว่าที่จะรับรู้ แบบว่าอาจจะอยู่กันคนละมิติอะไรทำนองนั้นนะคะ แล้วก็ข้อ สิบ ข้อสุดท้ายเนี่ย เราเข้าใจความเป็นเรียลิตี้ผิดทั้งหมดเลย เราอาจจะเป็นแค่โฮโลแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาก็ได้ หรือไม่ก็ถูกเอเลี่ยนที่เอามาไว้ที่นี่เพื่อทำการทดลองก็ได้ประมาณนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้ก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะสำหรับใครที่มีความเห็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาเม้นบอกกันบ้างนะคะ ไปละบาย